ใผเกยกิ๋นพ่องครับ ยำกบสูตรนี้ บอกได้เลยครับว่าน้ำหวานจั๊ว คนใดบ่เกยกิ๋น ลองเอาไปเยียะ เอาไปทำ เอาไปทานกั๋นผ่อเน่อ มาครับ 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 มาอยู่ตี้ซุ้มข้าวแลงน้อยคอยฮักของเฮาเนาะ ยำกบครับ แลงนี้เนาะ ก่อนจะไปเยียะก็มาครับ โจดน้ำผลไม้เหียสักกรู <laughs> สร้างแรงบันดาลใจ๋ในก๋านเยียะกับข้าวเนาะ กบมีตั๋วเดียวจะยำก้ากบก็กั๋วบ่อิ่ม วันนี้ผมก็เลยจะยำใส่ตูนเหียสักสามเก๊าเนาะ ก่อนอื่นก็เอาตูนมาล้างทำความสะอาด จากนั้นก็กกเป๋นติ้นเป๋นตอนปอดีกำ แล้วก็มาลอกเปลือกมันออกเหียสักหน้อยเนาะ บางเตื้อถ้าบ่ลอกเปลือกมันออกก็ลำนะครับ เวลาสุกตูนมันจะมีความกรุบกรอบบ่แฟ้ว มาครับ จัดก๋านกับกบกั๋นต่อ กบนี่ผมซื้อมาเน่อ เปิ้นคั่วมาหื้อเรียบร้อย เปิ้นคั่วเปิ้นเผามาหื้อแล้ว เฮาก็มากกเป๋นติ้นเป๋นตอนปอดีกำ ตั้งน้ำขมิ้นจะไคร้ใบบ่าคูด บ่ตันเดือดกำเตื้อหม้อคว่ำเอาเหย <laughs> สงสัยลืมขอสุมา มาครับ ขอสุมาเต๋า ขอสุมามีด ขอสุมาหม้อแหมสักกรู เยียะกับข้าวจะได้ม่วนเนาะ น้ำเริ่มฮ้อน ผมจะเอาตูนตี้เฮาจัดก๋านไว้ลงไปต้มหื้อมันสุกก่อนนะครับ อันนี้เป๋นกะปิเนาะ ผมจะเอากะปิมาจี่ไฟ ยำกบใส่กะปิจี่ไปตวย มันจะมีความหนัวเนาะ ต้มมาสักบึด ตูนเริ่มจะเปื่อย เฮาก็ใส่กบลงไปต้มตวยกั๋นเลยครับ อู้เถิงยำกบใส่ตูน ถ้าบ่ใส่ตูนใส่ดอกแกก็ลำนะครับเนาะ ใส่ตูนใส่ดอกแกไปตวย น้ำยำของเฮาก็จะมีความหวานจวกๆ เลยครับ เอาละครับ ตูนก็เปื่อย กบก็สุกแล้ว เดี๋ยวผมจะปลดหม้อไว้ก่อนนะครับเนาะ ขมิ้นจะไคร้ตี้เฮาใส่ลงไปต้ม ตักออกขว้างก่อนก็ได้นะครับ เพื่อบ่หื้อเสียอรรถรสในก๋านกิ๋นเนาะ เหลือก้าตูนกับกบแล้วก็ใบบ่าคูดไว้ครับ เดี๋ยวเฮาจะไปยำกั๋นต่อ แวะจดแหมสักกรู น้ำสมุนไพรเหมาะ จากนั้นเอาหอมเตียมกับจะไคร้ใส่ลงไปข่าแม่น้ำมันหื้อหอม ยำตางเหนือขาดบ่ได้คือพริกลาบครับ พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลง 250 กรัม 80 บาท ก็จะส่งเริ่มต้นตี้ 40 มีติดครัวไว้เต๊อะ รับรองบ่ผิดหวัง สนใจ๋สั่งซื้อตั๊กแชทหาเพจเอาหยังมากิ๋นแลงได้เลยนะครับ ใส่พริกลาบลงไปแล้วก็บ่ถ้ามีเมินนะครับ เดี๋ยวมันจะไหม้จะขม เอาพริกลาบตี้มีไว้เทใส่ลงไปในหม้อต้มกบเลย ยำตางเหนือจะเป๋นน้ำๆ นะครับเนาะ ถ้ายำแห้งๆ บ้านเฮาฮ้องว่าซ่า ปรุงรสใส่ชูรสกับเกลือต๋ามใจ๋ชอบ จะใส่น้ำป๋าลงไปตวยแหมสักหน้อยก็จาดเหมาะ ปาดติโธ่ เอาอาปี้น้อง หอมเซาะหอมซอสหอมพริกลาบตี้เฮาไปมีเนาะ เหมาะกาจะอี้เนาะ ตบท้ายต้นหอมผักป้อมผักไผ่หอมด่วนครับ ซอยใส่ลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก๋นสูนส่วนผสมหื้อเข้ากั๋นแหมรอบ เต้าอี้ก็เสร็จเรียบร้อย กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็คือแหมแล้วเมนูนี้นะเนาะ คนใดบ่กิ๋นกบนะครับ ลองเอาป๋าหลิมมาต้มกับตูนแล้วก็เอามายำสูตรนี้ก็ลำเหมือนกั๋นเนาะ ยำป๋าหลิมใส่ตูนก็คือเน่อ มาครับ ยำกบของเฮาก็ตักใส่ถ้วยใส่จาน เดี๋ยวไปจิมกั๋นเต๊อะ เอาแหมหม้อน้ำสมุนไพรนี่นะเนาะ <laughs> ของมันกรูกั๋นครับ เอาหลายโบกหน่อยเน่อ เป๋นใดครับ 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 ยำกบใส่ตูนสูตรเอาหยังมากิ๋นแลง น่ากิ๋นก่อ ปั้นข้าวนึ่งจ๋ำลงไปอย่างอี้เนาะ เหมาะ น้ำยำจะมีความหอมจากพริกลาบ แล้วก็จะมีความหวานนะครับ เพราะว่าเฮาใส่ตูนไปตวย แลงนี่บ่ฮู้จะกิ๋นหยัง ไปครับ ไปซอกกบกับตูนมายำสูตรนี้เน่อ Very good.